ถึงแม้ข้อบัญญัติควบคุมการเลี้ยงสัตว์หรือปล่อยสัตว์จะถูกขยายเวลาบังคับใช้ออกไปหนึ่งปีจากเดิมที่กำหนดให้มีผลบังคับใช้วันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาเนื่องจากข้อกังวลของภาคประชาสังคมและผู้เลี้ยงสัตว์ในบางส่วนถึงการเข้ารับบริการที่อาจจะไม่เพียงพอดังนั้นการขยายเวลาบังคับใช้ออกไปจะทำให้กรุงเทพมหานครมีเวลาในการปรับปรุงกระบวนการทำงานเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มการประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน รองผู้ว่าทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุสิ่งที่กรุงเทพมหานครทำเพื่อลดข้อกังวลทั้งหมดคือขยายบริการฟรีฝังไมโครชิปและขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงด้วยการเพิ่มคลินิกสัตวแพทย์กรุงเทพมหานครจากเดิม แปด แห่งเป็น สิบ แห่งโดยสามารถจองคิวนัดสัตวแพทย์ผ่านระบบออนไลน์และ Walk-in ได้จัดบริการเชิงรุกเคลื่อนที่ครอบคลุมทั้งในหมู่บ้านคอนโดมิเนียมห้างสรรพสินค้าและสวนสาธารณะเจ้าของสัตว์เลี้ยงแจ้งความประสงค์ผ่านทางแพลตฟอร์มทัฟฟี่ฟองดูและแชร์พิกัดเพื่อให้เจ้าหน้าที่จัดหน่วยเคลื่อนที่เข้าบริการ รองผู้ว่าทวิดาระบุเพิ่มว่าท่องสั้นๆจำง่ายๆสัตว์เลี้ยงเดิมเลี้ยงเกินจำนวนได้เลี้ยงต่อได้จนหมดอายุขัยแต่ต้องขึ้นทะเบียนทุกตัวโดยต้องแจ้งว่ามีอยู่จำนวนเท่าไหร่และจะต้องแจ้งให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ถ้าหลังกฎหมายบังคับใช้แล้วและอยากเลี้ยงตัวใหม่แต่จำนวนเกินจากข้อกำหนดเรื่องพื้นที่อาศัยก็ไม่สามารถเลี้ยงได้ หัวใจสำคัญของการฉีดฝังไมโครชิปไม่ใช่เพียงการทำตามข้อบัญญัติเท่านั้นแต่คือการสร้างอัตลักษณ์ดิจิทัลให้กับสัตว์เลี้ยงและเพิ่มความอุ่นใจให้แก่เจ้าของทั้งสามารถยืนยันตัวตนสัตว์เลี้ยงสามารถยืนยันความเป็นเจ้าของและยืนยันความปลอดภัยในการฉีดฝังไมโครชิปซึ่งดำเนินการโดยสัตวแพทย์เท่านั้น ปัจจุบันกรุงเทพมหานครพัฒนาเว็บไซต์และสามารถให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงยื่นขอขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงแบบออนไลน์ได้ง่ายผ่านทางเว็บไซต์โดยลงทะเบียนเข้าใช้งานผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี เพื่อยืนยันตัวตนเจ้าของและเตรียมข้อมูลเช่นใบรับรองการฝังไมโครชิปข้อมูลที่พักและเอกสารเจ้าของจากนั้นดำเนินการตามขั้นตอนการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงออนไลน์ที่ระบุไว้เมื่อข้อมูลถูกตรวจสอบและอนุมัติแล้วจะได้รับข้อมูลสัตว์เลี้ยงในระบบ